สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้งสามลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องแรกกันนะครับ มิลเลอร์สื่ออังกฤษครับได้มีการเคาะเกี่ยวกับหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพลาดการได้ตัวเป้าหมายหลักที่แมนยูกำลังเจรจาหรือว่ากำลังให้ความสนใจอยู่นะครับมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับสำหรับตำแหน่งแรกครับก็คือตำแหน่งแนวรับก่อนเลยนะครับเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับแล้วก็ได้มีการเล็งเป้าหมายแนวรับตัวกลางหรือว่าเซนเตอร์รวมถึงแบ็คขวาเนี่ยไว้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีแนวรับอยู่ในทีมแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าแนวรับที่มีอยู่ในทีมเนี่ยคุณภาพมันก็ยังไม่มากพอครับทำให้แมนยูก็อาจจะมีการดึงกันเข้ามาใหม่นะครับซึ่งเป้าหมายเบอร์หนึ่งในขณะนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้โยงไปที่ในรายของยูเรียนทิมเบอร์นะครับแนวรับของอาแจ็กที่เป็นเด็กเก่าของเอริกเทนฮากอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่า Manchester United เนี่ยเราเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีความยากอยู่นะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับมันจะมีการเล่นข่าวกันออกมาว่าทางจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยนะครับมีการลังเลที่จะเลือกย้ายออกจากอาแจ็กนะครับเพราะว่ากลัวที่จะมีผลกระทบเกี่ยวกับการติดทัพทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับยิ่งหลุยส์ฟานกัลเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ว่าการย้ายทีมก็ต้องคิดดีๆนะครับถ้าย้ายไปแล้วไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรล่ะมันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับทิมเบอร์เองก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันถึงขั้นให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแถมทั้งเรื่องของโควต้า ยู ซี แอล ครับที่นักเตะเนี่ยมีความต้องการด้วยการย้ายมาแมนยูเนี่ยไม่มี ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นหน้าครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะคิดหนักเป็นพิเศษแล้วก็ออกอาการลังเลนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ยูเรียนทิมเบอร์จริงๆครับแมนยูควรหันไปให้ความสนใจแนวรับรายไหนนะครับซึ่งมีการโยงไปนะครับว่าน่าจะเป็นในรายของยอตโก้กอร์ดิโอนะครับแนวรับของเอเบไลซิกนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผลงานโดดเด่นในลีกเยอรมันกับเอเบไลซิกในช่วงซีซั่นนี้ครับมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วความคล่องแคล่วแล้วก็การสกัดบอลที่แม่นยำครับแถมทั้งเรื่องของอายุอานามเนี่ยวัยเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นครับก็เท่ากับยูเรนทิมเบอร์เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยน่าจะไม่แพงเกินไปด้วยนะครับนี่คือเรื่องของตำแหน่งแรกครับก็คือตำแหน่งแนวรับนะฮะเซนเตอร์ตัวกลางนั่นแหละนะครับถ้าเกิดไม่ได้ยูเรนทิมเบอร์อาจจะเป็นในรายของกวาดิโอก็ได้นะครับของเอเบไลซิกนะฮะแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นี่คือตำแหน่งแรก ส่วนตำแหน่งต่อมาครับก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับกองกลางตัวกลางนั่นเองนะครับที่แมนยูเล็งเอาไว้เป็นเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการเสริมทัพครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป้าหมายแรกที่แมนยูเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยก็คือในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆหรือว่าอยากมีการซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนอกเหนือจากเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีอีกหนึ่งคนครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีข่าวการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้นักเตะเองเนี่ยก็ออกมาเปรยๆเหมือนกันว่ามีโอกาสย้ายทีมครับก็คือยูริติลมันนั่นเองนะครับที่แมนยูเคยมีข่าวมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับของทางเลสเตอร์นะสำหรับยูริติลมันนะครับ ซึ่งถือว่ามีความสนใจเหมือนกันนะนักเตะรายนี้นะครับนอกจากว่าเรื่องของการที่เจ้าตัวเนี่ยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วผลงานเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของผลงานภาพรวมของเจ้าตัวนะครับแถมทั้งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะด้วยนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยสัญญากำลังจะหมดกับทางเลสเตอร์แล้วนะครับสัญญาเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็คือในช่วงปีหน้าสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวครับทำให้เชื่อกันว่าเลสเตอร์เนี่ยอาจจะยอมปล่อยเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวไม่น่าจะเกินสามสิบล้านปอนด์ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจนะครับอาจจะมองว่าอยากได้มิดฟิลด์มากกว่าหนึ่งรายเนี่ยก็หันมามองยูริเตอร์มันก็ได้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตำแหน่งที่สองก็คือกองกลางส่วนตำแหน่งต่อมาครับถัดขึ้นมาก็เป็นพวกตัวรุกครับตัวริมเส้นเนี่ยนะครับมองไปที่ในรายของแอนโทนีแน่นอนนะครับที่แมนยูมีข่าวอย่างหนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแมนยูมองว่าแอนโทนีเนี่ยมีราคาที่สูงจนเกินไปในระดับ ห้าสิบห้าจนถึงหกสิบ ล้านปอนด์แถมทั้งแอนโทนีก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปด้วยถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่สามารถโน้มน้าวให้แอนโทนีย้ายมาร่วมทีม Manchester United ในยุคของเทนฮากได้จริงๆเนี่ยมันก็มีอีกเป้าหมายหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันแล้วก็แถมทั้ง Manchester United เราเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วด้วยนะครับก็เป็นเป้าหมายเดิมนะครับอย่างอานาลดันจูมานะครับปีกตัวเก่งของ บี อาร์ เอล ครับที่มีโอกาสย้ายมาร่วมทีม Manchester United เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีความสนใจจากหลายๆทีมในอังกฤษด้วยนะอย่างเช่น Liverpool เนี่ยก็เคยตกเป็นข่าวนะครับราคาค่าตัวเนี่ยก็น่าจะน้อยกว่าทางแอนโทนีครับอยู่ที่ระดับไม่เกินสี่สิบล้านปอนด์ได้ สามสิบห้าจนถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับนักเตะรายนี้กดไปทั้งหมด สิบหก ประตูครับแล้วก็ทำไป สิบเอ็ด แอสซิสต์ให้ทาง บี อาร์ เอล นะครับช่วยให้ บี อาร์ เอล เนี่ยมีผลงานในรอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นก่อนนะครับนะก็ผลักดันทีมนั่นแหละนะครับพูดแบบง่ายๆอายุอานามก็ยังไม่เยอะด้วยครับเข้าวัย ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นยังเล่นได้อีกแบบยาวๆนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องแย่งกับหลายๆทีมหน่อยนะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปว่าน้อยกว่าแอนโทนีอย่างแน่นอนนะครับส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าในรายของดาวินนูนเยสเนี่ยแมนยูเนี่ยก็แป๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่น่าสนใจในช่วงนี้แล้วก็มีข่าวอยู่บ้างเนี่ยก็คือจานลูก้าสคามาค่านะครับที่ สื่ออย่างบิลเลอร์เนี่ยได้มีการเคาะประเด็นกันออกมานะครับสำหรับจานลูก้าสคามาค่าเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่โด่งดังขึ้นมาในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับโดยการกดประตูให้กับซาซูโอโลไปถึง สิบหก เม็ดนะครับในลีกอิตาลีนะฮะแล้วก็ช่วยทีมเนี่ยอยู่ในอันดับกลางๆของตารางคะแนนของลีกอิตาลีครับจบอันดับที่ สิบเอ็ด ด้วยกันนะครับแล้วก็ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปด้วยนะครับแล้วก็มีแมนยูเราด้วยนะที่ให้ความสนใจนะครับซึ่งก็เชื่อกันว่าค่าใช้จ่ายของสคามาค่าเนี่ยอาจจะต้องใช้ราวๆ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยใช้ได้อีกแบบยาวๆเลยนะวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับสไตล์การเล่นเนี่ยนะครับเป็นศูนย์หน้าสไตล์แบบดุดันนะครับมีความเร็วเทคนิคดีนะครับก็อารมณ์แบบคล้ายๆกับสลาตันอิบราฮิโมวิชนั่นเองนะครับเพราะว่านักเตะเองก็มีไอดอลเป็นสลาตันเหมือนกันนะฮะก็นี่คือตัวเลือกสำรองนะครับตัวเลือกทางเลือกใหม่นั่นแหละนะฮะถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไม่ได้ตัวเลือกหลักนะครับหรือว่าอยากซื้อเพิ่มเติมกันเข้ามารายชื่อเหล่านี้ก็ควรที่จะหยิบยกมาพิจารณากันนะครับมีการวิเคราะห์ออกมาจากมิลเลอร์ประมาณนี้นะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของอันโตนิโอวาเลนเซียนะครับก็เป็นอดีตนักเตะของแมนยูเรานะครับซึ่งล่าสุดอันโตนิโอวาเลนเซียครับได้ออกมาเชียร์ให้เอริกเทนฮากเนี่ยผลักดันแข้งดาวรุ่งอย่างฮันนิบาลเบสบี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้นะครับในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งวาเลนเซียบอกว่าผมเนี่ยชอบบุคลิกของฮันนิบาลครับแล้วก็ความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยที่จะเอาชนะเขาเนี่ยลงสนามในถิ่นแอนฟิลด์ครับด้วยความคิดที่พร้อมทุ่มเททุกอย่างซึ่งมันควรที่จะเป็นแบบนั้นสำหรับทุกคนตั้งแต่เริ่มเกมนะครับฮันนิบาลเบสบี้เป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงครับแล้วก็ผมก็หวังว่าจะได้เห็นเขามากกว่าเดิมเร็วๆนี้นะฮะนี่คือคอมเมนต์จากวาเลนเซียนะครับส่วนเรื่องราวของเปาตอเรสเนี่ยก็มีกระแสข่าวเล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องนะครับตามรายงานกันออกมาก็คือแมนยูเนี่ยพร้อมจ่าย ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อดึงเปาตอเรสมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งมีรายงานกันออกมาครับว่าเราทราบกันดีครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการแนวรับเข้ามาใหม่นะครับถึงแม้ว่าจะมีแนวรับอยู่ในทีมอยู่แล้วก็ตามนะครับที่เป็นตัวหลักแล้วก็บางรายเนี่ยก็อาจจะย้ายออกจากทีมไปครับอย่างเช่นเอริกบายี่อาเซลตวนเซเบ้หรือว่าฟิลโจนนะครับที่เป็นส่วนเกินก็จะย้ายออกไปเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เทนฮากแมนยูจะมีการมองหาแนวรับเข้ามาใหม่ทดแทนตัวที่ย้ายออกไปแล้วก็ตัวที่คุณภาพยังไม่มากพอนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูก็เคยให้ความสนใจอย่างหนักมาแล้วนะครับแต่ว่าก็แป๊กไปหลายรอบเหมือนกันนะครับก็โดนเบียร์เรอัลบอกปัดบ้างนักเตะบอกปัดบ้างนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็ไม่ยกธงขาวนะครับแล้วก็รอบนี้พร้อมจ่ายในราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรตามที่ บี อาร์ เอล เรียกร้องสำหรับแนวรับรายนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็มีคู่แข่งตัวฉกาจนะครับอย่างท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ที่มีโควต้า ยู ซี แอล อยู่ในมือด้วยนะครับในช่วงซีซั่นหน้าก็อาจจะเข้ามาปาดหน้าได้ถ้าเกิดแมนยูโน้มน้าวไม่ดีหรือว่ายังช้าอยู่ก็อาจจะโดนแซงหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องเร่งรีบหน่อยแล้วก็พยายามโน้มน้าวให้ถึงที่สุดในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับนะ อ่ะก็เป็นเป้าหมายที่แมนยูมีข่าวมาหลายตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะครับสำหรับเปาตอเรสกับแมนยูนะครับก็รอติดตามกันปิดท้ายกันครับโยงมาที่เรื่องของดาวินนูนเยสกันหน่อยนะครับมีข้อมูลจาก Daily Record นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับทางบอร์ดบริหารของแมนยูสักเท่าไหร่นะครับที่แสดงอาการลังเลที่จะทุ่มซื้อตัวดาวินนูนเยสคือเบนฟิก้าขอมาเท่านี้แมนยูก็คิดช้าคิดหนักคิดนู่นคิดนี่นะครับทำงานช้าไปหมดนะครับจนทำให้ทาง Liverpool เนี่ยสามารถปาดหน้าแมนยูในการคว้าตัวดาวินนูนเยสไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เอริกเทนฮากเนี่ยพยายามเน้นย้ำนะครับว่าการซื้อตัวดาวินนูนเยสเนี่ยเป็นเรื่องของความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าราคาค่าตัวจะแรงแค่ไหนแต่ว่านักเตะรายเนี่ยเหมาะกับแผนการสร้างทีมในยุคของตนแน่นอนนะครับหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้าของเทนฮากนั่นแหละนะฮะแต่ว่าบอร์ดเนี่ยก็มองว่าเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละนะครับค่าตัวค่าเหนื่อยต่างๆออปชั่นต่างๆเนี่ยมันสูงเกินไปแต่ว่า Liverpool เนี่ยเขามองว่าโอเคราคาขนาดนี้ได้แล้วก็ซื้อมาเนี่ยมันมองถึงอนาคตว่า perfect แน่นอนเขาก็เลยตัดสินใจได้แบบรวดเร็วนะครับส่วนแมนยูเนี่ยเป็นข่าวมาเป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็ข่าวนานกว่า Liverpool เสียอีกนะครับที่เป็นตัวเต็งนะแต่ว่าสุดท้ายก็โดนปาดหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคนี่ก็คือข่าว gossip กันออกมานะเอามาปิดท้ายกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ